สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตีลังกา Reaction นะฮะ อ่า แค่จมูกโชว์เลย <laughs> กับผมดีมจากตีลังกาดูหนังนะฮะวันนี้จะมา Reaction ตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างเต็มตัวอย่างแรกของ Game of Thrones ซีซั่น เจ็ด นะครับ บอกตรงว่าเป็นซีรีส์ที่เรารักแล้วทุกคนรักนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะฮะ ไปหามาดูครับ ตั้งแต่ไม่ต้องถามผมด้วยว่าเฮ้ยดูเริ่มต้นซีซั่นไหน มันสนุกตั้งแต่ตอนแรกซีซั่นแรกเลยนะครับแล้วมันก็ทะยานขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ซีรีส์แบบ เฮ้ย เดี๋ยวสนุกเว้ย เดี๋ยวไม่สนุกเว้ย เดี๋ยวไม่สนุก เป็นซีรีส์ที่ทะยานขึ้นเท่านั้นครับ ไม่มีการเดินลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยดูไปหาดูนะ วันนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างมันนะฮะ ก็บอกตรงว่าตื่นเต้นมากๆนะ ไปดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ซาซี่
Enemies to the east. Enemies to the west. Enemies to the south.
Enemy ทุกทาง
Enemies to the north.
อยู่ทุกทิศทางจริงอายา
Whatever stands in our way, we will defeat it. We are the last Lannisters.
แมทควีน
The last ones who count.
คุณกอยดากอนสโตนนะฮะ
I was born to rule the Seven Kingdoms.
เป็นบ้านเกิดเป็นบ้านเกิดของแดนนี่
And I will.
เนี่ยใน teaser บุกมาเทลเหรอวะ
Your father and brothers are gone, yet here you stand. Last best hope against the coming storm.
มันไปไหนกันวะ อาญาขึ้น เหนือเหรอ
If we don't put aside our enmities and band together, we will die. And then it doesn't matter whose skeleton sits on the Iron Throne.
โอ้โหเซอร์แลนนิสเตอร์เลย
The Great War is here.
สิบหกเดือนเจ็ดนะฮะ เอช บี โอ Game of Thrones dot com ก็โอเคนะ ผมรู้สึกว่าดูไม่ทัน <laughs> ในความรู้สึกตอนนี้คือดูไม่ทันครับ เมื่อกี้รู้สึกมันตัดเร็วมาก มันเหมือน เฮ้ย เราก็จะงงว่าสีแดงๆเนี่ยมันมาเทลหรือเปล่าล่ะทำไมแดนนี่ไปสู้กับมาเทล มันก็ดูไม่ make sense หรือบางทีมีฉากหนึ่งที่เหมือนว่ามีใครสักคนจูบกับซาชา แล้วก็เอ๊ะ ใครจูบกับซาชาวะ น่าสนใจแต่ว่าสิ่งที่รู้แน่ๆว่าซีซั่นนี้น่าจะเป็นซีซั่นที่ที่บู๊และห่ำแน่นอนรบกันเยอะแน่นอนไม่ใช่แบบว่าเป็นซีซั่นที่แบบจะรบยังวะจะตั้งท่าจะฆ่ากันแต่ซีซั่นนี้น่าเป็นฆ่ากันอีกอย่างน่าสนใจคือเห็นมีอาญาแบบว่าจุดไฟหรืออาญาจะออกไปเหนือกำแพงไปตามหาแบรนด์ หรอ แต่ว่าชุดดูแบบเป็นชุดแบบโกโลโกโสอยู่เลยเว้ยยังไม่เป็นชุดที่เหมือนว่าจะไปหาแบรนด์แล้วก็มีไอ้คนนักบวชนักบวชไฟที่เหมือนกับว่า ไปอยู่เหมือนริมชายหาด ไปอยู่อะไรนั้นหรือไปเจอแดนนี่รอเจอแดนนี่ที่รอที่ดากอนสโตนวะ น่าสนใจนะแต่ว่าต้อง breakdown เดี๋ยวผมหาเวลาทำที่จะเป็นตัดดูทีละทีละส่วนส่วนเลยว่ามันมีอะไรกันบ้างอะตอนนี้บอกตรงเลยว่าดูไม่ทันแต่ว่าตื่นเต้นมากๆอยากเห็นมังกรออกมาบู๊ตอนสุดท้ายรู้สึกมันแล้วล่ะฮะก็ไม่รอรู้แน่นะฮะว่าเป็นยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กันได้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย